ไหว้ก็สวยนะคะ
จะเฮ้ยเอาเอาเอา
ครูประจำชั้นไม่ทราบคนไหนนะคะดูท่าเต้นเอานะคะ
มันมากมันมาก ยอด
ยิ้มลูกยิ้มไม่เห็น20ซี่นะคุณลูกฟันน้ำนมที่มี ขอสะโพกลูกขอ 4G นะลูกนะสะโพก 4G
ใส่เยอะๆลูกใส่เยอะๆ
ใส่อีกแค่นี้คุณหน่องเขาคงไม่ยอมแน่ๆ
ชีวิตจะพัง
ฮะฮะฮะ ชมพู่มีแรงแค่นั้นเหรอลูก เอาเวทีให้พังไปเลยค่ะ โอ้โหจะโชว์ท่านี้นะคะใครที่จับภาพนะคะวิดีโออัดไปเลยนะคะ ดูจากสังเกตจากความพร้อมนะคะ 99.99%
ก็เก่งอย่างเดียวก็คือหน้าตาดี
อันนี้โชว์3หนุ่มหล่อบอยแบนด์นะคะ แบนด์แต่หรือเปล่าไม่ทราบ
ยัง
อ่ะฮะฮะฮะ
ดูสักครั้งจะ
หล่อทั้งหมดนะคะลูกคุณหน่องห้องนี้นะคะหล่อทุกคน สังเกตจากเอว
มาจ้องตาดีดูดีดูดี มาจ้องตาดีกิ๊ดกิ๊ดกิ๊ดเลย
ซ้อมกรีดมากค่ะเสียงหายหมดแล้วค่ะ
จังร้องเพลงก็ดูดียิ่งร้องยิ่งดูดีเลยอยากจะร้องให้เธอฟัง
ใส่เยอะๆถ้าไม่ใส่เอากระโปรงมาเดี๋ยวคุกตาไปเต้นให้แทนเร็วๆ
สะโพกลูกสะโพก
ก็เก่งอย่างเดียวก็คือร้องเพี้ยนโคตรเลยอยากร้องดังๆรักเธอมีไรป่ะ ถึงไม่เป็นเพลงยังไงก็รักเธอเข้าใจหรือยังว่ารักจริงๆเข้าใจหรือยังว่ารักจริงๆ
โอ้โหสุดยอดเลย
โอ้โห ดูสะโพกนะคะสาวพันนะคะได้ข่าวว่าไม่หลับไม่นอนซ้อมท่านี้อย่างเดียวค่ะ ยิ้มลูกหันหน้ามาหาคุณพ่อคุณแม่ลูก ช้าๆลูกเชิบเชิบลูกเชิบเชิบ